อาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตอนนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีแล้วครับพี่น้อง <laughs> อีกครั้งครับรีวิวบรรยากาศที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม แห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรี ที่ที่เกี่ยวบ่าวลูกหลานบักโฮทุกคนเป็นเจ้าของ ทุกคนมีสิทธิ์ใช้แบบไม่มีเงื่อนไขครับ <laughs> ต้นทองอุไร <laughs> อันนี้ของพี่ซันนี่นะครับ <laughs> ต้นทองอุไรสวยไหมครับ เหลือเกินอ่าพี่น้องได้ยินเสียงอะไรไหมครับ เบื้องหลังของความสวยงาม <laughs> ล้วนมีต้นทุน <laughs> พี่น้องดูหญ้าเขียวไหมโอ้ เราใส่ปุ๋ยเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเขียวเขียวเลย แล้วก็ได้ยินเสียงอะไรไหมครับตัดหญ้าครับ <laughs> คนสวนเขากำลังตัดหญ้าพี่น้องดูครับนี่ แต่เช้าเลยอ่าคนสวนทำงานแต่เช้าเลยพี่น้องดูนะครับ รีวิว อ่ามาทีไรก็จะพูดถึงเรื่อง ต้นทองอุไรถึงความสวยงาม เดี๋ยว Toy Kuwan เห็นความสวยงามแล้วอดไม่ได้เลยที่จะถ่ายให้พี่น้องเห็นนะครับ อ่าเดี๋ยว Toy Kuwan จะเดินรอบเลยนะครับเพราะว่ามีเวลาถือว่าเป็นการออกกำลังกายในตัว <laughs> น้องครับ ถ้าหมู่บ้านวัฒนธรรมเราเสร็จนะ เราจะเห็นภาพบรรยากาศของพี่ตุ้ย กับคนที่จะมาอยู่ที่นี่แล้วถามว่าหมู่บ้านวัฒนธรรมเราทำตรงไหน นี่เลยครับตรงนี้ครับนี่สิบห้อง ห้องละสี่แสนสิบห้องสี่ล้าน พี่หมูอารยากุลธัญวัฒน์นายกสมาคมเวียดนามหนองคาย บริจาคมาแล้วแปดแสนเรียกว่าสองห้อง <laughs> ครับอ่าเดี๋ยวปลายปีเราจะมีการเคลื่อนไหวรายงานให้พี่น้องเราทราบแต่เบื้องต้นวันนี้ วันนี้คือวันอาทิตย์ที่แปด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รีวิวจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรีพี่น้องครับ อ่าพี่น้องดูนะครับดูคนตัดหญ้านี่ครับโอ้ เดี๋ยวต้นทองอุไรสวยไหมเดี๋ยวเอาให้ดูเลยนะครับขยายให้ดูเลย พี่น้องดู อีกหน่อยนะมันโตขึ้นมานะ มันจะล้อม อ่าสนามหญ้าที่ใช้ฝังกาย คนที่เรารักเราเคารพเราบูชาให้สวยงามเป็นป่าทองอุไรเลย <laughs> เต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ ที่สร้างบริจาคโดย ธนันภพทัศนันพล หรืออัครชัด บุญสถิตถาวรหรือพี่สุบินเรานี่แหละครับ คนดังอย่างว่าคนดังเขาก็ เอ่อเปลี่ยนชื่อบ่อย เปลี่ยนชื่อทีรวยที เปลี่ยนชื่อทีรวยที แต่กำลังพูดถึงความโดดเด่นขององค์พระเยซู พี่น้องดูครับ โอ้โห คนที่มีความเชื่อเรื่องศาสนาคริสต์เข้ามาเห็นองค์พระเยซูแล้วก็ ผมว่า เอ่อท่านตระหง่านมากเลย อ่า พี่น้องครับนี่อ่า อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคนตัดหญ้านะครับ พี่น้องครับ นี่คือการตัดหญ้า <laughs> โอ้โห นี่นี่ตัดเสร็จแล้วนะครับ อีกหน่อยหญ้าก็จะตายจะจะจะเป็นปุ๋ยไปในตัวเลยโน่นแหละครับ ตัดหญ้าสนามนี่ตัดครั้งหนึ่งประมาณน้ำมันห้าร้อยบาทนะครับ <laughs> ลมเย็นไหมวันนี้ เย็นมากอากาศที่นี่ ยี่สิบสี่ องศา แต่ลมเย็น ลมเย็นไม่เย็นดูพี่น้องครับ พี่เบาเป็นคนสร้างนะครับ เป็นคนสร้างบริจาคพิพัฒน์วานิชากูล คนที่ดูแลสุสานแกมีจิตใจ เรียกว่าประดิษฐ์ประดอยเรื่องแบบนี้มากเลย แกมีอารมณ์สุนทรีมากดูแกทำพัดลมอยู่ในนี้ประมาณสิบกว่าสิบอันนะครับ ดูเย็นไหมพี่น้องดูลมดูลมก็รู้แล้วว่า อากาศ ยี่สิบสี่ องศาภายใต้บรรยากาศแบบนี้ ภายใต้สิ่งแวดล้อมสนามหญ้าอันสวยงามพี่น้องดูครับนี่ คนสวนตื่นแต่เช้าเลย ก็เลยขออนุญาตรายงานให้เกียวบ่าวลูกหลานบากโพทุกท่าน เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบากโพทุกคน ทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนมีสิทธิ์ใช้แบบไม่มีเงื่อนไข พี่น้องครับ รีวิว สามร้อยหกสิบ องศาพี่น้องดู อ่าสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทย จังหวัดสระบุรี Toy Kuwan สวัสดีครับ